สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ อังกฤษอาทิตย์ที่แล้วเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ศูนย์เจ็ด เด้งนะครับ แล้วก็แตกสามตัวเป็น หกศูนย์เจ็ด นะครับ แตกสามตัวไปแต่คนไม่คนไม่น่ามีคนค่อยเล่นผมว่าเพราะว่าเงียบๆกันเนาะสังเกตดู โอเคครับ อังกฤษรอบแรกเบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับ สถิติของที่แล้วคือที่แล้วครับ อันนี้นับหนึ่งใหม่นะครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะครับ กรุณาครับอย่ากดข้ามโฆษณานะครับ และถ้ายังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยเนาะ ในกรณีมีโฆษณาครับ อันนี้สำคัญครับ รบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ช่วยดูให้ด้วยนะครับ โอเคครับ อังกฤษ อังกฤษ อังกฤษออกผล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีโดยประมาณครับ อังกฤษเด่นสุด เก้า ครับ เนาะ ลอง แปด ครับ เน้นไปที่ เก้า ครับ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สี่เก้า ห้าเก้า แปดเก้า แล้วก็ หนึ่งแปด ครับ ร้อยยังคงมัด แปด นะครับ เนาะ เป็นรอบแรกก็เบาๆไปก่อนแล้วกันครับ หรือสามคน ก็ฟังให้ดีนะครับ คนชอบเล่นสามรัดอะก็เล่นสามรัดไป คนชอบเล่นดาวไปรอดาวเลย ไม่จำเป็นต้องปั่นก็ได้ครับ ถ้าบางครั้งถ้ามาปั่นสามรัด ถ้าเสียขึ้นมาทำยังไงใช่ไหมครับ หมายถึงว่าคนชอบเล่นหุ้นไหนตามหุ้นนั้นไปก่อนครับ ไม่จำเป็นต้องปั่นทุน หรือจะเอากำไรเพื่อไปหวังหุ้นต่อๆไปครับ เอาง่ายคือไม่จำเป็นต้องเล่นทุกหุ้นที่ผมวางนะครับ เนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับอังกฤษนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ รวยๆนะครับ อย่าลืมนะครับ รอบแรกเบาๆไปก่อนครับ และที่สำคัญครับ อย่ากดข้ามโฆษณาครับ อันนี้สำคัญครับ สวัสดีครับผม